สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ เก้า วิชาสามัญมีนา หกสี่ โจทย์ ให้ฟังก์ชัน f เป็นฟังก์ชันจาก r ไป r โดยที่ f(x) เท่ากับลบ x กำลังสามบวก ax กำลังสองบวก bx บวก c เมื่อ a b และ c เป็นจำนวนจริง ถ้า f ศูนย์เท่ากับสามและ f มีค่าสูงสุดสัมพัทธ์ที่ x เท่ากับหนึ่งและค่าต่ำสุดสัมพัทธ์ที่ x เท่ากับลบหนึ่งแล้ว เอฟ หนึ่ง เท่ากับเท่าใดนะครับ คือในข้อนี้นะครับ เรารู้ว่าในการหาค่าสูงสุดหรือต่ำสุดสัมพัทธ์เนี่ย เราจะต้องนำตัวนี้ลงมาดิฟ ซึ่งมันกลายเป็นลบ สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก สอง เอ เอ็กซ์ บวก b แล้วหลังจากนั้นเราจะหาค่าวิกฤตนะครับ ซึ่งเราจะเอาก้อนนี้มาเท่ากับศูนย์ในการทำค่าวิกฤตของสมการพหุนามนะครับ ก็คือจะใช้กับเท่ากับศูนย์ แล้วเรารู้ว่าจะได้ x เป็นหนึ่งกับ x เป็นลบหนึ่ง ดังนั้นพี่แบงค์ใช้การสร้างสมการย้อนกลับมาว่ามันจะต้องมีหนึ่งเป็นคำตอบ กับมีลบหนึ่งเป็นคำตอบแน่นอน โดยมีสัมประสิทธิ์ข้างหน้าคือลบสาม เพราะฉะนั้นตอนนี้จึงบอกได้ว่า f diff x นะครับ เรากระจายตัวนี้ออกมา มันคือลบสาม x กำลังสองลบหนึ่ง แปลว่า f diff x คือลบ สาม x กำลังสองแล้วก็บวกสาม อันนี้เราเรียกมันว่าการสร้างสมการย้อนกลับนะครับ บางคนอาจจะใช้เรื่องของการแทนค่าหนึ่งแทนค่าลบหนึ่งลงไปแล้วแก้สมการหา a หา b จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ หมายถึงว่าเรารู้ว่ามันเป็นค่าต่ำสุดสัมพัทธ์แปลว่า f diff หนึ่งเท่ากับศูนย์เนี่ย เราแทนศูนย์เข้าไป เอ่อ แทนหนึ่ง ศูนย์เข้าไปนะครับ ก็กลายเป็นลบสามบวก สอง เอ บวก b แล้วก็แทน f diff ลบหนึ่งลงไป กลายเป็นลบสามลบ สอง เอ บวกด้วย b แล้วก็แก้สมการเอาหนึ่งบวกสองจะกลายเป็นศูนย์เท่ากับลบหกบวก สอง บี กลายเป็น สอง บี เท่ากับหก b ก็เลยเท่ากับสามแล้วถ้า b เอาลงกลับไปแทนค่าในสมการที่หนึ่งจะได้ว่า a ก็เท่ากับศูนย์พอ a เท่ากับศูนย์ก็จะเห็นว่าสรุปแล้ว f diff x คือลบ สาม x กำลังสอง a เป็นศูนย์ b เป็นสาม เห็นไหมครับว่ามันทำยาวกว่ากันค่อนข้างเยอะ ดังนั้นการสร้างสมการย้อนกลับเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ลองหัดใช้ดูนะครับ อันนี้เราได้ f diff x ออกมาแล้ว ทีนี้ถ้าเราทำอินทิเกรตกลับขึ้นไป เพื่อให้มันออกมากลายเป็น f(x นะครับ ก็อินทิเกรตตัวนี้กลับขึ้นไป จึงออกมาได้ว่า fx มีค่าเท่ากับลบ สาม เอ็กซ์ กำลังสามส่วนสามบวก สาม เอ็กซ์ แล้วก็บวก c เรารู้ว่า เอฟ ศูนย์ เท่ากับสามอยู่ แทนค่า เอฟ ศูนย์ เท่ากับสาม ตัวนี้เลยรู้ว่า c เท่ากับสาม สรุปแล้วตอนนี้จึงรู้ว่า fx คือลบ x กำลังสามบวก สาม เอ็กซ์ แล้วก็บวกสาม ดังนั้นถ้าโจทย์ถามหาว่า เอฟ หนึ่ง คือเท่าไหร่ ตัวนี้คือลบหนึ่งบวกสามแล้วก็บวกสาม คำตอบก็เลยตอบห้านะครับ ก็ข้อนี้เป็นโจทย์เรื่องของค่าสูงสุดต่ำสุดสัมพัทธ์ โดยที่เป็นสมการพหุนาม จะเกิดจากการที่ค่าวิกฤตเนี่ยนะครับ มันเท่ากับศูนย์เท่านั้น ไม่ได้เกิดจากค่าวิกฤตที่หาค่าไม่ได้นะครับ โอเคไหม เพราะฉะนั้นตัวนี้เราไม่ได้ใช้ฝั่งนี้นะครับ เราใช้ฝั่งนี้ฝั่งเดียว ก็ออกมาเป็นตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วตัวการหาค่าขึ้นอยู่กับว่าใครจะใช้วิธีที่หนึ่งหรือวิธีที่สองในการทำ โอเค ข้อ ยี่สิบสอง ตอบข้อสี่ครับ